ลูกพาเที่ยวกับทริปไร่กังหันลมเขาค้อ
ได้นะคะ
อ้าวอยู่ดีๆเปิดคลิปมา
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทางเดินที่ค่อนข้างขึ้นไปค่ะ
ขึ้นรถเลย อยู่ไหนเนี่ยแม่
ในแต่ละจุดที่รถรางพาไปจอดนั้นก็จะมีกิจกรรม
ทุ่งกังหัน
ทุ่งกังหัน
ร่วมมากมายนะคะ
ทุ่งกังหัน
ลม
ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าฟอร์มูล่าโมอินหน้าไม้
มีมีขึ้นรถรางหกสิบบาทด้วย
ชิงช้ายูนานสะพานสกายวอล์กจำลอง
ขึ้นรถรางหกสิบบาท
และจุดชมวิวที่สามารถมอง
ดูทุ่งกังหันลม บางคนจะปั่นจักรยานขึ้นมา
แม่อนุญาต แม่อนุญาต โอ้โหนี่มันไร่สตรอเบอรี่ นี่นี่ถ่ายอยู่ที่สวยลูกกังหันนะพ่อ เดี๋ยวแม่จะไปนั่ง
กังหันลมเลย เป็นไงคะคุณบงกช
ป่าเดี๋ยวเราไปนั่งกันป่า
คุ้มกับที่ขึ้นมาไหม
เดี๋ยวป่าจะเพิ่งไป
แหม <laughs> คิงคองดูตัวเล็กเลย อะไรนะ อะไรนะ โอ้โห เดี๋ยว
ไอ้ป่าจะขึ้นนู้นเปล่า
มาแล้ว
เนี่ย ฮะ
ชีโบเซเบะ
ถ้าไม่ขึ้นก็กลับฝั่งนู้นเถอะลูกไปไม่มีอะไรแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
นู่นเหรอ ไป
เป็นลานกางเต็นท์
โอ้สองสาว
ไม่ต้องถ่ายตรงนั้น พ่อถ่ายกังหันเปล่าๆดีกว่า
ดู วิธีการรีวิวดอกไม้ แหมสนุกกันอยู่สองคน เดี๋ยว ตื่นเต้นกันอยู่สองคน สวยไหมคะคุณบงกช อืม อือหือสวยไม่ไหวชีโบชีเบ ส่วนสองคนนี้ก็เซลฟี่กันไม่หยุด
เราจะเข้าไปถ่ายกับดอกไม้ไหม
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่
เอาพ่ออย่างนี้ พ่ออย่างนี้ ทำอย่างนี้
อ่า โอ้โห หวานไม่ไหว หวานแบบจัดฉาก อีกที
พ่อรถมาแล้ว
พอเดินอยู่นู้น